กรอบหน้าแพรเข้ารูปมากเลยนะคะ แถมร่องแก้มเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แพรชอบมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ แพรนะคะ วันนี้แพรก็อยู่ที่ลอตเต้คลินิกนะคะ วันนี้แพรเข้าปรึกษาคุณหมอเรื่องการทำ HIFU นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแพรมีปัญหาเรื่องแก้มไม่กระชับ แล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดนะคะ แถมยังมีร่องแก้มมีต่างหากพอเวลาถ่ายรูปลง ไอ จี อย่างเงี้ย คือแพรไม่สวยเลย และแพรไม่ชอบหน้าตัวเองเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันดีกว่านะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ตัว HIFU เนี่ยจริงๆมันย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound เนาะเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีล้ำขึ้นนิดนึง คือมันจะโฟกัสพลังงานเฉพาะจุด ข้อดีคือมันจะยิงพลังงานไปตรงชั้นผิวหน้าเราเนาะเขาเรียกว่าชั้น SMAS ให้ผิวเรามันกระชับขึ้นนั่นเองและที่สำคัญมันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนเราได้ด้วยครับผม
อืม
แต่หมอจะเริ่มทำการยิง HIFU แล้วนะครับอันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ที่แพรทำ HIFU กับที่ลอตเต้คลินิกมา นี่แพรจะให้ดูกรอบหน้าแพรชัดๆนะคะ ว่าตอนนี้กรอบหน้าแพรเข้ารูปมากเลยนะคะ แถมร่องแก้มเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แพรชอบมากๆเลยค่ะ แถมที่นี่นะคะ คุณหมอยังใจดีแล้วก็มือเบามากๆเลยค่ะ พี่ๆพนักงานเนี่ยดูแลแพรดีทุกคนเลยนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่น HIFU อยู่ตอนนี้นะคะ เข้ามาสอบถามที่ลอตเต้คลินิกได้ทุกสาขาเลยนะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอกันเยอะๆนะคะ
lotteclinic.